พอดีว่าเมื่อกี้นั่งทานข้าวอยู่นะครับ พอดีผมไปตลาดนะ แล้วก็ซื้อของมานั่งทานก็เลยหาที่ว่าเราจะมานั่งตรงไหน สรุปว่าเรามานั่งตรงนี้นะฮะ ที่นี่นะครับก็เลย ทีนี้นะฮะก็เลย นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะทำไม คุณภาพชีวิตของคนชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันดีจังเลย เพราะตอนนี้วันหยุดนะวันเสาร์ ก็มีคนออกมาออกกำลังกายมาเล่นพาเด็กมา นั่งเล่นมา เหมือนเป็นสวนสนุกหนึ่งนะฮะ วันนี้ได้ยินเสียงรถไฟฟ้าไหม รถไฟฟ้านันไคนะ ก็เลยเดี๋ยวจับกล้องขึ้นมาถ่ายให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ สุมิโยชิ พาร์คนะฮะ ซึ่งก็เป็นสวนสาธารณะหนึ่งนะฮะ ที่อยู่ใน อยู่ใกล้กับเมืองโอซาก้านะครับนั่ง นันไค ออกมาประมาณ 5 สถานีนะ ทีเนี้ยไล่มาตั้งแต่ข้างล่างเลยข้างล่างเนี่ยมันจะมีร้านของกินเยอะเลยนะแล้วก็ผมไปเดิน เป็นตลาดนะฮะเป็นตลาดแล้วไปเดินไปซื้อของกินมา เข้ามาด้านหน้าเนี่ยขวามือจะเป็นโซนสูบบุหรี่นะ โซนเนี้ยเขาไม่ให้สูบบุหรี่แบบทั่วไปนะมันต้องมีโซนเนี่ยสวนสาธารณะก็ต้องมีโซนสูบบุหรี่นะฮะก็ต้องมาสูบนะครับ เมื่อกี้เห็นคุณป้าท่านหนึ่งเดินมาตั้งไกลเลยเพื่อมานั่งสูบบุหรี่ตรงเนี้ย กฎก็คือกฎนะฮะ เห็นไหมพวกเด็กๆพวกพ่อแม่ผู้สูงอายุพาเด็กๆมาเล่นกันเต็มเลยนะฮะเนี่ย สวนสาธารณะก็มีดอกไม้นะปลูกดอกไม้ไว้เยอะเลย พามาดู ไม่รู้ดอกอะไรบ้าง อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ เนี่ยที่เขาปลูกไว้นะครับ มีคนจูงหมามาเล่นด้วยนะฮะ เนี่ยเป็นสวนดอกไม้ ที่เขาปลูกไว้นะครับ ไม้สวยนะเนี่ย แล้วก็มีผู้สูงอายุมา คือด้วยความอากาศมันดีด้วยแหละอากาศประมาณ25 องศานะครับวันนี้25 องศาเนี่ยรถไฟนะฮะรถไฟนันไคนะฮะ นันไคแรพิดนะฮะ แล้วก็มีปั่นจักรยาน เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองมาปั่นจักรยานกันเต็มเลยนะครับ ก็จะมีพวกชิงช้าม้านั่ง แล้วก็เด็กๆก็มาเล่นบอลกัน ในสวนสาธารณะนะครับ ก็มีห้องน้ำนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องน้ำผมเคย ผมเข้า ห้องน้ำแล้วเมื่อกี้ ห้องน้ำดีนะครับ สะอาดมากๆเลย มาดูห้องน้ำนะ ไม่มีคนนะครับ อันนี้ก็เป็นโถฉี่นะ สะอาดมากๆ อันนี้เป็นอ่างล้างมือ แล้วก็อันนี้เป็นห้องส้วมนะฮะ สะอาดมากๆ มีกระดาษทิชชู่ให้พร้อมนะฮะ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามทิ้งขยะนะครับ พาเดินดูนะฮะ นี่ก็จะมีดอกไม้นะครับ มีดอกไม้เต็มเลย แต่ว่านกพิราบนี่มันมีทุกประเทศเลยใช่ไหมเนี่ย เยอะมากนะฮะ นกพิราบแล้วก็อีกานะฮะ ก็จะมีที่ให้เด็กๆเขาเล่นนะครับ ก็มีสวนดอกไม้ เยอะเลย พวกชิงช้าพวกให้เด็กๆเล่นนะครับ เต็มเลย มีดอกไม้ ปลูกดอกไม้เยอะนะเนี่ย ดูสระน้ำหน่อย นี่ก็มีสระน้ำ เป็นดอกไม้นะ ให้ดูอีกมุมหนึ่ง คือที่เห็นนั่งอย่างนั้นได้ เพราะว่าหนึ่งแหละมันไม่มีแดดวันนี้ แล้วก็อากาศประมาณ 25 องศานะครับ วันนี้วันที่ 7 มิถุนายน อากาศ ประมาณ 25-26 องศาประมาณนี้ ไม่มีแดดด้วย ถ้ามีแดดก็อาจจะไม่เกิน 30 องศาแล้วผมว่า เมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายเยอะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดหน้าเด็ก ซึ่งมันก็เป็นใน เรื่องของ สิทธิส่วนบุคคลนะฮะ เราจะไปถ่ายเขาไม่ได้ เราถ่ายให้เห็นภาพแค่รวมๆได้นะฮะ เพราะว่ามันก็มีพวกเด็ก เล็กๆอยู่นะ นี้เราก็มานั่งชิลนะครับ พอดีว่าเรามาศาลเจ้านะ พอมาศาลเจ้าเสร็จเนี่ย ก็เลย เห็นสวนสาธารณะ ใกล้ๆตรงนี้ก่อนที่เราจะกลับ ไปที่เมืองโอซาก้า เราก็เลยมา รีวิวให้ดู สวนสาธารณะ ญี่ปุ่นนี่ชิลนะผมว่าคุณภาพชีวิตเขานี่ดีมากๆเลย ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะ ทำงานค่อนข้างหนักจริงจังในเรื่องงานมากๆแล้วก็ เหมือนทุกคน แต่ต้องยอมรับว่าทุกคนแต่งตัวดีมากคนทำงานที่เนี่ยนะฮะ ผมว่าอากาศมันดีด้วยแหละ นะ
อืมว้าว มันจะเป็น
สำหรับผู้สูงวัยนะฮะเขาก็จะมี เล่นเขาเรียกว่าหมากอะไรหมากรุกวะหมากเก็บหมากรุกอะไรไม่รู้อะ หมากล้อมมะ
他这里去清华。
ที่นี่ก็มีทางเจ้าหน้าที่เข้ามา ดูแลความเรียบร้อยนะฮะ มีเด็กๆวิ่งเล่น กรีดเลย ที่ไทยก็มีนะ <laughs> ที่ญี่ปุ่นก็มีกรีดแบบนี้ เอ๊ะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เด็กญี่ปุ่นหน้าแดงเนี่ย เป็น information นะฮะ ตอนนี้จะเป็น information มีดอกไม้ รถไฟนันไข่ เหมือนเห็นถังขยะเดี๋ยวเดินไปกับความ ตรงนี้ก็จะมีสนาม ข้างๆ park นะฮะก็จะมีสนามอะไรอะเบสบอลมะ อันนี้เป็นสนามเบสบอลนะฮะ เด็กๆกำลังเก็บ อุปกรณ์
น่าจะพาจะปิดมั้งเขาจะเก็บ
ไปถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็คง กลับนะฮะ โอเคนะครับสำหรับสวนสาธารณะนะครับก็จะให้ดูประมาณนี้ครับชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ